ท่องเที่ยว
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับสิทธิ์ ฟิชชิ่งเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตกหมึกกระดองชายฝั่งสำหรับมือใหม่นะครับ เป็นเทคนิคที่ผมใช้เองนะครับ อาจจะ เหมือนหรือไม่เหมือนนาๆหลายๆท่านก็เม้นเข้ามาได้นะครับ ต้องบอกก่อนว่านะครับหมึกกระดองเป็นหมึกที่หากินหน้าดินนะครับหรือ น้ำลึกๆนะครับการตกหมึกกระดองก็ต้องปล่อยเหยื่อให้ลงไปถึงน้ำลึกครับ เหมือนที่ผมตกนี้คือปล่อยถึงพื้นเลยนะครับถึงพื้นทรายครับ หรือถ้าเป็นแนวหินก็ให้ ลงไปใกล้ๆหินมากที่สุดนะครับ เอาที่เรามั่นใจนะครับอย่าให้เสียเหยื่อครับ แล้วก็เจิกปกติเหมือนหมึกทั่วไปครับ
จับแน่อะ
เจิก1 2 3 1 2 3ปล่อยครับปล่อย เน้นถึงพื้นเกือบถึงพื้นนะครับ หมึกกระดองจะเป็นหมึกที่จับเหยื่อลึกนะครับ จะไม่ค่อยตามขึ้นมาผิวน้ำเหมือนหมึกหอมนะครับ นอกจากว่ามันจะดุจริงๆครับ หมายที่ผมตกในวันนี้เป็น แนว ชายหาดเลยนะครับ พื้นทรายครับเลยปล่อยโยถึงพื้นนะครับ การเจิกเหยื่อก็เจิกเหมือนตกหมึกทั่วไปนะครับ1 2 3ปล่อยจมครับ แล้วก็เจิก1ครั้ง2ครั้ง หรือ4ครั้งสลับกันเรื่อยนะครับแล้วแต่ เทคนิคของแต่ละคนเลยนะครับ ใช้เหมือนกันครับแต่เทคนิคสำคัญก็คือ เหยื่อที่ปล่อยให้หมึกกระดองจับนี้ต้องใกล้พื้นมากที่สุดนะ
โดนเนาะ
โดนแล้วครับในคลิป หมึกจับจังหวะปล่อยจมนะ
โดนแล้ว
เจิกไม่ได้สูงจากพื้นมากนะ
โอ้โกโชก็โดนแล้ว หมึกกระดองครับ ครับโกโชวิ่งไง หมึกดอง เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ เจ้าเอ้ย หมึกกระดองนะครับ โอ้ยโดนครับ
ของนายโชคก็โดนเลยนะครับ เดี๋ยวเอาสวิงก่อนนะครับหมึกใหญ่ด้วยครับ
เราเห็นก่อนเรา
น่าจะเป็นหมึกกระดองนะครับ
มึกได้ มึกได้
การตกหมึกนี้ถ้ามีสวิงหรือตะขอเกี่ยวนี่จะดีมากนะครับถ้าโดนหมึกใหญ่
เดี๋ยวมึกดองไปอ่ะ เดี๋ยว
มีโอกาสหลุดนะครับหนวดขาดบ้างถ้าเรายกขึ้นมานะครับสายขาด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปล่อยก่อนปล่อยไม่คิดอ่ะ ใหญ่นักเลงเดี๋ยว
ถ้าได้เกี่ยวกับ
โอ้ยใหญ่เลย
ตะขอหรือว่าตักกับสวิงจะแน่นอนกว่านะ
ปล่อยเลยจ้าได้โล่เลยตอนนี้
ไซส์ใหญ่ไปเลย
โลแล้วตัวนี้
<laughs>
ฝรั่งร้องว้าวเลยครับ เห็นหมึกใหญ่นะครับหาดเขาหลัก ของผมนี่ตัวเล็กไปเลยนะครับโดนของนายโชคไปครับ
อ่ะดูเว้ย
ไซส์ใหญ่มาก
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน โอ้ยเดี๋ยว
ลำโลเลยนะ ลองโลเกนเลย
ดู เดี๋ยวนู่นคนละเรื่องกันเลย เดี๋ยวจืดเลยครับผม เดี๋ยวมองมันครบกัน นั่น
สรุปผลงานของทริปนี้นะครับหมึกกระดอง4ครับหมึกหอม2นะครับไซส์สวยๆทั้งนั้นครับ ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศกันนะครับทริปนี้มันมากครับหมึกกระดองจับดีนะครับไล่ตีขึ้นไปตามแนวกองหินเรื่อยๆครับทริปนี้ตีกันจนเที่ยงครับโยติดหินครับนายโชคลงไปเก็บนะครับ ไปกัน2คนสบายครับแต่ถ้าไปคนเดียวนี่ไม่แนะนำนะครับอันตรายครับ ไม่มีคนช่วยนะครับเป็นอะไรขึ้นมา
ทำว่าหน่อยได้ครับ
นักท่องเที่ยวก็มาถ่ายรูปเก็บ
ยื่นทำว่าก่อน
ภาพ หากชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันนะครับเจอกันใหม่ทริปหน้าครับ
ประมงด้วยเหรอ ประมงด้วย นี่ยังหายใจอยู่เลย นี่ดอกไตนี่ป่าไตอันนี้คือดอกทรายอยู่ป่าทราย
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
มึกทราย อยู่ป่าทรายซึ่งไอ้นู่นมึกเจ้ย
อืม ครับ
อยู่ป่ากังอะ ไอ้นี่มึกทรายคนละแบบกันนะ แล้วมันเหมือนกันมันคล้ายกันนะแต่ว่าไอ้นู่นมันใหญ่ว่า
อ๋อ
ครับไอ้นู่นตัวโล2 โลโอ้ไม่ได้ปรับมงกันนู่นนะ